ไม่เป็นไร
ระวังรอบข้างหน่อยมอสซี่จะได้ไม่โดนยิงแสกหน้า
อย่าเข้มงวดกับเขานักเลยถึงใครๆจะเชื่อยังไงก็เถอะแต่ขนาดเนี่ยสำคัญจริง
เห็นด้วยอย่างที่สุด Slash
เชมัส
เบรียนา ยังเขี่ยผู้ชายทิ้งอยู่เหมือนเดิมนะ
แค่คนที่ตามไม่ทันเท่านั้นแหละ
พูดตามตรงจับพวกนั้นมาอยู่ทีมเดียวกันมันมีประโยชน์อะไรเนี่ย
เพราะงี้ไงนายถึงไม่ได้เป็นกัปตัน
รู้ไหม การมีพี่ชายงี่เง่าสี่คนสอนบทเรียนมีค่าอย่างหนึ่ง คืออย่าเหนื่อยกับสามคนแรกเลย ตกลง พวกคุณก็อัดกันเองเละทั้งปีเลยอย่างนั้นเหรอ
ถ้าไม่ติดธุระไปกู้โลก ก็บ่อยเลยล่ะ
งั้นฉันเอาด้วยอ้อ คราวหน้าเอาหน้ากากมาด้วยนะเชมัสลูกอมดับกลิ่นปากก็ยังดี